สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอัดเพื่อ หลังจากที่วันหยุดยาวนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคมนะครับ เป็นวันที่พี่หมอต้องไปรายงานตัวกับ เขาเรียกว่าอะไรครับตำรวจส่งตัวไปที่อัยการเพื่อฟ้องนะครับ ใน คดีที่เกี่ยวกับการ ขึ้นเวทีนะครับของพี่หนูหริ่งนะครับที่อโศกนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นไงในช่วงบ่ายนะครับนัดบ่าย2 โมงแต่ว่าวันนี้เนี่ยคลิปนี้มาคุยนะครับเพราะว่าพี่หมอตามดูนะครับคนที่รอรับเยียวยานะครับโดยเฉพาะคนมาตรา 40 ที่สมัครเข้ามาหลายล้านเลยนะครับบางคนไม่ได้เงินนะครับถามว่า ถ้าไม่ได้เงินคืนเนี่ยเงินที่ส่งไปแล้วได้คืนหรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า จะได้คืนนะครับพี่หมอสรุปมาให้นะครับ2กรณีครับกรณีแรกเคยพูดไปแล้วนะครับว่า คนมาตรา 40 ที่ส่งในเดือนกรกฎานะครับซึ่ง ยังไม่ได้มีส่วนลด 40% นะครับจะได้คืนหรือเปล่ากับอีกกรณีหนึ่งนะครับคนที่ส่งล่วงหน้าไปนะครับจะได้คืนหรือเปล่านะครับเพราะว่ามาตรา 40 ส่งได้ล่วงหน้าก็คือส่งได้1เดือนเดือนนั้นและส่งได้ล่วงหน้าอีก12เดือนนะครับเพราะบางคนอาจจะต้องการ เยียวยาและคิดว่าจะได้เงินเยียวยาก็เลยส่งล่วงหน้าไป12เดือนเพราะฉะนั้นมี2กรณีนะครับก็คือจะได้คืนก็คือ1นะครับคนที่ส่งเกินนะครับล่วงหน้าในส่วนของ 40% นะครับ ก็ ส่งในเดือนกรกฎาคมสมมุตินะครับว่ามันมี70 100 300นะครับ ถ้าคุณส่งล่วงหน้าในช่วงนั้นนะครับคุณสามารถไปเอาคืน 40% ได้แต่ต้องเขายังไม่ให้บอกไปคือเอาคืนตอนนี้นะครับต้องรอนะครับถึงเดือนกุมภา ปีหน้าก็คือ 2565 ในกรณีนี้คุณยังเป็นผู้ประกันตนต่อนะครับแต่ มันจะมีกรณีที่คุณส่งล่วงหน้าแล้วเอาคืนได้อีกหลายกรณีนะครับกรณีแรกเลยก็คือ 1 คุณเสียชีวิตนะครับ คุณไปเอาคืนไม่ได้คุณต้องให้ทายาทคุณนะครับหรือคนที่คุณเขียนผลประโยชน์ให้ไปเอาเงินส่วนนี้คืนพร้อมกับบางคนนะครับที่อยู่ ทางเลือก2และ3นะครับก็จะได้เงิน ตัว ชราภาพที่เป็นบำเหน็จคืนด้วยนะครับแล้วก็2ถ้าอยู่ดีๆคุณอยู่มาตรา 40 แล้วคุณส่งล่วงหน้าไว้เกินนะครับแล้วคุณกลายเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ 39ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้สำหรับมาตรา 33 39 เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ครับเพราะว่า ถ้าคุณอยู่ในมาตรา 38 แล้วคุณส่งนะครับภายใน 6 เดือนยังกลับไปอยู่ได้เพราะงั้นทั้งมาตรา 33 และ 39 คุณส่งเกินไว้ล่วงหน้าคุณไปขอคืนได้นะครับสุดท้ายนะครับก็คือคุณไม่ประสงค์เป็นผู้ประกันตนแล้วนะครับคุณไปลาออกนะครับ ก็คุณก็จะได้คืนนะครับแล้วจะต้องทำยังไงนะครับแต่ละการคืนก็แตกต่างกันในเรื่องของเอกสารแต่ว่าง่ายๆก็คือไปประกันสังคมที่คุณ สะดวกนะครับทุกสาขา ในกรุงเทพก็จะมี12สาขา12พื้นที่นะครับต่างจังหวัดก็จะมีแตกต่างกันออกไป แต่ที่ที่ไปแล้วทำไม่ได้ก็คือตัวสำนักงานประกันสังคมสำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่ถนนติวานนท์อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับที่ไปแล้วไม่สามารถขอคืนได้ครับก็สรุปนะครับง่ายๆสั้นๆเผื่อคนเราฟังแล้วงงคืนกรณีที่คุณส่งเกิน40ที่เขาลด 40% นะครับคุณก็คืนได้ 40% 12 เดือนถ้าคุณส่งเอาไว้ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 65 แต่ถ้าคุณประสงค์จะขอคืนก็คือคุณต้องไปลาออกแล้วคืนได้คุณจะคืนอัตโนมัติเลยให้กับทายาทคุณก็เมื่อคุณตายแล้วก็ อยู่ดีๆคุณกลับไปทำงานนะครับคุณส่งเกินไว้คุณก็ต้องไปขอคืนนะครับถ้าไม่ขอคืนก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยครับ ไม่ว่าจะกลับไปเป็นทำงานมาตรา33หรือ39ครับหวังว่าคนที่มาดูคลิปนี้จะเข้าใจนะครับว่า สามารถไปขอคืนได้ใน2ลักษณะแล้วก็รายละเอียดตามที่กล่าวไปแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยแชร์ไปยังคนมาตรา40ที่ส่งเกินที่จะต้องการลาออกแล้วเอาเงินคืนครับสวัสดีครับ